ปีใหม่นี้เริ่มต้นด้วยสุขภาพที่ดีด้วย bondijelly ทั้งหมด 3 สูตรนี้เป็นสูตรที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเจลลี่วิตซีรสเรนจีบอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยรวมผลไม้วิตามินซีสูงถึง 9 ชนิด แล้วก็มีวิตามินดีมีวิตามินอ e, แล้วก็มี zinc ด้วย ที่สำคัญเป็นวีแกนด้วยนะทุกคน ใครที่ทานเจหรือว่าทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้สูตรนี้แค่ 10 แคลเท่านั้น ส่วนสูตรต่อไปเสริมสร้างแคลเซียมให้กับร่างกายนะทุกคน สูตรนี้เจลลี่ไฮแคลเซียมรสมิกซ์เบอร์รี่นะทุกคนแค่ 10 แคลเท่านั้นจะบอกว่าสูตรนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการเจ็บข้อเข่าด้วย แล้วก็เสริมสร้างแคลเซียมให้กับร่างกายสามารถทานได้ตั้งแต่อายุ 15 ปีขึ้นไปเลยบอกเลยว่าสะสมแคลเซียมไว้ตั้งแต่วันนี้จะทำให้ร่างกาย แข็งแรง ส่วนสูตรต่อไปเป็นเจลลี่ฟิชออยล์รสเมลอนฝรั่งเศสนะทุกคนสูตรนี้0แคลเท่านั้น สูตรนี้ช่วยในการบำรุงสมองบำรุงสายตา แล้วก็บำรุงประสาทที่สำคัญ ช่วยให้การนอนหลับของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ช่วยลดอาการเครียดคลายเครียดต่างๆ บอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยทานก่อนนอนแล้ว หลับสบายสำหรับปีใหม่นี้นะ ใครอยากมอบสุขภาพที่ดีให้กับตัวเองหรือว่าคนที่เรารักนะทุกคนก็จัดได้เลย 3 สูตรนี้ bondijelly มีประโยชน์